สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 23 นะฮะ วันปิยมหาราชนะครับวันนี้หลายท่านก็เป็นวันหยุดนะฮะ ซึ่งถ้าใครที่ เรียกว่าหยุดวันนี้นะฮะก็ได้หยุด อีก พรุ่งนี้วันหนึ่งนะฮะก็ได้หยุด4วันนะครับ23พฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้แปลว่า วันศุกร์นี้น่าจะมีคนลางานแน่ๆเลยนะฮะ ใครลางานนะฮะเขียนมาคุยกันบ้างนะครับ ลางานนี้ได้4วันนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไปเที่ยวนะครับหรือเดินทางไปไหนก็ น่าจะ คืนนี้นะครับหรือเย็นนี้นะฮะก็จะค่อยๆทยอยออกกันบ้างแล้วนะ ไม่กับพรุ่งนี้เช้านะฮะ บางทีมันก็เป็นแบบเรื่องเบสิกเนาะที่ วันหยุดหรือว่า หยุดแล้ว มีวันหนึ่งวันถัดไปเป็นวันทำงานแล้ววันถัดไปหยุดนะครับโอเคครับมาจะเดินทางปลอดภัยนะฮะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ เช็คสภาพรถกันด้วยนะฮะแล้วก็น้ำมันนะครับเติมไม่ครบนะครับเติมไม่พอนะฮะ บางทีเดินทางแล้ว มันลุ้นนะเพื่อนๆว่าไหมผมว่าหนึ่งในการลุ้นเรื่องของการเดินทางระหว่างทางเนี่ย คือน้ำมัน มันแบบ ไฟมันโชว์แล้วนะฮะแล้วเรายังหาปั๊มไม่เจอนะครับ แล้วมันก็มาคำนวณเนี่ยนะไอ้ไฟแดงเนี่ยบางทีแดงสักระยะนึงแล้วนะฮะ แล้วอยู่กลางทางไกลๆอย่างต่างจังหวัดบางที่นะฮะ มันระหว่างปั๊มกับปั๊มนะครับมันนานมันช้านะฮะมันไกลนะครับก็มาลุ้นกันนะฮะ เหมือนกับ ขึ้นบนทางด่วนนะฮะไกลๆเงี้ยแล้วยังหาที่ลงไม่ได้นะ แล้วน้ำมันไม่พอนะฮะอันนี้หนึ่งในเหตุ ที่จะฉุกเฉินด่วนนะครับอีกหนึ่งก็คือเรื่องของท้องไส้ปั่นป่วนนะฮะเพื่อนๆเคยเจอไหม จะปวดหนักปวดเบานะฮะ แล้วเรายังอยู่บนรถนะครับแล้วก็ ผมว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเจอแบบเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะผ่านเหตุการณ์ อยู่บนรถแล้ว ท้องมันไม่ไหวแล้วนะฮะมวนท้องมากนะครับ เพื่อนๆทำไงแบบหาที่จอดไหมนะครับแต่ถ้าต่างจังหวัดมันยังแบบมีที่จอดเข้าปั๊มเลยฮะแต่ถ้าอย่างกรุงเทพเนี่ย บางทีรถมันติดแบบแงกเลยนะครับสนิทเลยนะบางทีฝนตกอีกนะโอ้โหแบบอากาศก็เย็นแล้วเย็นอีกนะฮะ แล้วข้างหน้าก็ไม่ขยับเลยนะฮะ บางคนแทบจะทิ้งรถวิ่งข้างทางอะไรก็มีนะฮะมันแบบมันไม่ไหวนะครับนี่แหละสองเหตุที่แบบทำให้เราเสียวที่สุดนะอีกอย่างหนึ่งคือ เรียกว่ารถ ยางรั่วกลางทางนะฮะอันนี้ก็ต้องยุ่งหน่อยนะฮะหรือรถเสียกลางทางนะฮะโอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับแล้วก็วันนี้เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดี เป็นพิเศษนะฮะคือ เลข7นะครับเราเริ่มที่7นะฮะเลขต่อมาครับคือ เลข5นะฮะ เลขต่อมาคือเลข1นะครับเลขสุดท้าย คือเลข3นะฮะเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข9นะครับ แล้วบางคนไอ้9มายังไงฮะในทักษะมันไม่มี9แล้วจะมากาลิได้ยังไงครับหรือว่ามันเป็นเลขที่ไม่เป็นมงคลได้ยังไงครับมันก็ได้นะเลขทุกเลขนะครับมันมีจุดเด่นจุดด้อยของมันเสมอนะฮะจะมายกเว้นเลขนั้นเลขนี้นะครับมันก็ไม่ยุติธรรมใช่ไหมเลขอื่นจะมารับภาระทั้งดีและแย่ เลขบางเลขไม่ต้องรับภาระเลยก็ไม่ใช่ครับมันก็มีสูตรของเขานะครับฉะนั้น นี่ครับเลขที่ต้องระวังนะ9นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกครับคือ สี อันนี้ก็สีที่ ถูกโฉลกกันนะฮะสีแรกคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินครับสีต่อมาคือสีแดงนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายคือสีส้มนะฮะสีที่เลี่ยงๆเลยไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีน้ำตาลนะครับสีเดียวนะฮะ แล้วก็ซ้ายขวานะครับถ้าต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้ก็เลือกฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็บนล่าง วันนี้ก็เลือกด้านบนนะครับฝั่งซ้ายและด้านบนนะฮะ ในช่วงนี้ดาวอุบัติภัย คือดาวอาทิตย์และอังคาร มันสัมพันธ์กันอยู่ ฉะนั้น ยิ่งถ้ามีการเดินทางเพื่อนๆต้อง save ตัวเองให้มากๆนะครับ อุบัติเหตุ เราจะเจออุบัติเหตุนะครับกันได้ง่ายเพิ่มขึ้นหรือว่าเหตุต่างๆเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยานพาหนะนะครับมันจะรุนแรงเพิ่มขึ้นนะฮะก็ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วก็ เรื่องที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับอันนี้คือเรื่องคนนะครับในช่วงนี้จะมีเรื่อง คนหักหลังคนอารมณ์ร้อนคนหงุดหงิดง่าย ง่ายๆคือการทะเลาะนะครับจากนี้ไปเราจะเจอ การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นช่วงเทศกาลการเดินทางหรือว่าจะเดินทางไม่เดินทางในช่วงจากนี้ไปนะครับก็ระวังเรื่องของ การขับรถเรื่องของ การเวลาการเดินทางนะฮะกลางค่ำกลางคืนอะไรแบบนี้ครับ นี่เพื่อนชอบเดินทางเวลาไหนถ้าสมมติอันนี้ผมถามนะ ถ้าต้องเดินทางต่างจังหวัดนะฮะ ส่วนใหญ่ชอบเวลาไหนครับบางคนเช้าสาย บ่ายเย็น กลางคืนนะครับ เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนนะครับ ชอบเดินทางก็คือเริ่มต้นเดินทางเวลาไหนนะฮะไม่เอาถึงเวลาไหนนะ คือเริ่มต้นนะฮะเวลาไหนนะครับ ผมชอบสักตีสี่นะฮะออกไปนะครับ จะไปถึงกี่โมงนะฮะจะถึงสาย ถึงกลางวันถึงบ่ายก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ชอบออกเช้ามืดนะครับ รู้สึกมัน ค่อยๆขับไปสักพักแล้วแสง ข้างทางนะฮะหรือแสงจะมาจากฝั่งไหนก็ได้ ดวงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นนะฮะมันสวยนะครับคือมันก็ขับไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วดวงอาทิตย์ขึ้น เนี่ยเวลาผมเลยชอบนะฮะ จริงๆแต่ละคนนะมันดูได้นะว่าดวงชะตา เวลาดีของเราคือเวลาไหนนะครับ แต่นี่โอ้โหมันคุยยาวนะครับแต่เล่าให้ฟังว่า แต่ละคนจะมีเวลาทองของตัวเองเวลาเดินทางถ้าเดินทางบางเวลา เจออุปสรรคเยอะถ้าเดินทาง บางเวลามันจะราบรื่นเป็นพิเศษนะฮะผม คนที่ขับรถบ่อยๆ หรือคนที่ขับต่างจังหวัดบ่อยๆ จะมีเวลา ดีกับเวลาที่มักจะเกิดปัญหาที่มันคงไม่แบบทุกเวลาทุกครั้งทุกทริปนะฮะ แต่มันจะมีเวลาของตัวเองที่ ออกเวลานี้ทีไร ไม่เหมาะสักทีบางทีทะเลาะกับคนข้างๆตลอดทาง บางที ขับแล้วง่วงกว่าปกติ <laughs> อันนี้อยู่ที่เวลาหรือบางทีนะฮะขับแล้ว มักจะเจอคนที่หรือผู้ร่วมทางที่ขับไม่ค่อยโอเคนะฮะนี่แหละมันจะมีเวลาชง ก็คือเวลาปะทะหรือเวลาที่ขลุกขลักนะครับของแต่ละคนนะฮะ ไม่ว่าเรื่องของการขับรถหรือเรื่องของการงานด้วยนะ โดยบางคน ทำงานหรือพอเข้าเวลาเนี้ยนะครับทีไรปุ๊บ มันจะ เริ่มมีปัญหานะครับมีปัญหาเริ่มมาแล้วนะครับ นะดวงชะตาบางที คนสมัยก่อนนะฮะก็ถึงมีฤกษ์ยามค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าทำการสำคัญ แล้ว มันอยู่ในจุดที่ ดวงไม่สะดวกกับตัวเองนะครับทำไปมันไม่ราบรื่นแล้วมันแก้ยากแล้วมันไม่สามารถจะกลับคืนมาได้ก็มีเพราะฉะนั้น เขาก็เลยใช้ฤกษ์ยามสมัยก่อนค่อนข้างทุกสเต็ปเลยนะฮะ โอ้โห ยิบย่อยเลยแหละนะครับสมัยก่อนก็ใช้ละเอียดนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น คนไม่ใช่แบบชาวบ้านนะฮะคนที่แบบพอ จะมียศมีตำแหน่งนะครับก็จะใช้ฤกษ์งามยามดีต่างๆค่อนข้างเยอะเพราะว่า มันไม่อาจพลาดได้ถ้าพลาดแล้วบางทีมัน ถึงกับชีวิตนะ พลาดไม่ดีพูดไม่ดี อะไรเงี้ยคือมันจะมีปัญหานะครับโอเคนะฮะก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องงานยามดีเพื่อนก็ดูทุกวันก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็เรื่องของระยะนี้นะครับเดี๋ยวนอกจากเรื่องการเดินทางนะฮะผมก็เน้นย้ำเสมอผมจะขยี้บ่อยนะฮะเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันระหว่างกันจะเกิดขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าแค่เรากับแฟนนะฮะบางที เรากับเพื่อนเรากับบุพการีนะครับ หรือคนภายนอกนะฮะที่ไม่ถูกชะตากันก็มีปัญหากันนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นต้องระมัดระวัง กันเป็นพิเศษนะครับในช่วงจากนี้ไปนะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ เรื่องเงินไอ้เรื่องสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุเนี่ยที่ต้องเตือนนะผมนึกก่อนมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องของ ความรักนะฮะทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายนะฮะอันนี้คือต้องระวังนะครับ และมันมีจุดเด่นนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะดาวพฤหัสมันเด่น เพื่อนๆพฤหัสคือดาวแห่งผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครหยุดหรือว่างหาโอกาส ทำบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองบ้างนะครับไม่ว่าจะทำที่ไหนก็ได้นะ ที่วัดที่บ้าน ทำกับบุปการีก็ได้นะฮะทำกับคนที่รักหรือทำอยากช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือสัตว์ คือสะสมสร้างไว้นะฮะบุญต่างๆมันดีนะครับอย่างน้อยมันมีการสละมีความเมตตา เมตตาอยู่ในจิตใจใครนี่เวลาทำงานแล้วคนก็จะ รู้สึกสัมผัสในชีวิตเราได้นะฮะก็จะไว้ใจนะครับคนเมตตาเยอะๆนี่คนไว้ใจเยอะนะ ใครที่เมตตาชอบช่วยเหลือคนอะไรนะฮะโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ไม่ค่อยโกรธเนี่ย บางทีมีแรงดึงดูดนะฮะให้คนรอบข้างหรือผู้ใหญ่เมตตานะฮะแล้วก็สนับสนุนนะฮะความอาฆาตพยาบาทรังสีออร่ามันไม่ค่อยแรงมันไม่ดีมันไม่มีโผล่มา คนก็เมตตานะครับโอเคครับเพื่อนๆก็เดินทางปลอดภัยครับแล้วก็เตรียมข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เดินทางไปไหนก็ระวังข้าวของใช้บางทีมันหลุดหลงลืมที่ไหนด้วยนะครับก็เตรียมทั้ง เตรียมของด้วยแล้วก็ขากลับก็ตรวจเช็คด้วยนะ โอเคครับไปเลยครับโชคดีมีความสุขนะฮะเดินทางปลอดภัยขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านรวมถึงทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ครับตามสะดวกเพื่อนๆเลยนะฮะแล้วก็ ขอบคุณนะครับที่เรามาเจอกันนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา support เรื่องของ การเป็น member นะฮะเดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปสรุป member นะฮะเป็นพิเศษหน่อยนะเพราะว่ามันใกล้สิ้นปีนะครับบางทีมีอะไรเรียกตอบแทนเล็กๆน้อยๆบ้างเนาะ โอเคครับดูดวง12ราศีฮะ เฮ้ยลืมคลิปนี่เลย เรื่องของมือที่มองไม่เห็นนะก็ผมลงทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะสวัสดีครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันฮะเรื่องที่กรกฎนะครับวันนี้ชาวกรกฎมีข่าวดีเรื่องของงานนะครับ ถึงวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะแต่ว่าดวงงานเนี่ยเด่นนะครับง่ายๆก็เรียกว่าภารกิจหรือกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วกันนะครับวันนี้ถ้าต้องเดินทางโอเค ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเดินทาง ช่วงนี้ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือโอเคได้อยู่นะฮะหรือถ้าใครที่ทำงาน วันนี้มีงานด่วนงานพิเศษแต่ข้อดีคือเราสามารถจะเคลียร์แก้จัดการในเรื่องต่างๆได้ดี มันมีดวงอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงครับดาวพระจันทร์คือดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ในตำแหน่งปุตตะนะฮะก็เรียกโคจรเป็นนิดนะครับมันจะมีเรื่องสะกิดใจ ช่วงนี้แบบถ้าเรียกว่าถ้าเป็นแบตนะฮะตอนเช้าตื่นมาแบตมัน หายไป2ขีดนะครับจาก5ขีดหรือ3ขีดมันก็ จะเหนื่อยๆยุ่งๆหน่อยนะครับหรือหมดแรงหมดพลังไวหน่อยนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายาม save mode ร่างกายแล้วก็ อะไรที่เราทำได้ทำอะไรที่ยังไม่ต้องรีบเร่งหรือว่ายังไม่ใช่โปรเจกต์ที่ต้องเร่งด่วนเอาไว้ก่อนนะฮะพยายามตัดโปรเจกต์ต่างๆหรืองานต่างๆที่ มันเสียเวลาเอาไว้ก่อนนะฮะวันนี้เน้นเนื้อขอเนื้อสักวันนะฮะแล้วก็มีเวลาก็พักด้วยแล้วก็ดาวการเงินครับในยามนี้คือดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่ง ครอบครัวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะรู้ว่าเจอทั้งดาวอังคารและดาวพุธฮะดาวกลุ่มนี้มันทำให้ ค่าใช้จ่ายนะฮะเป็นเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายเรื่องของบ้านและครอบครัวสูงเป็นพิเศษแล้วก็ช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะฮะและข้าวของเครื่องใช้ระยะนี้อยู่ๆก็สูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะครับมันจะมีเรื่องราวแบบนี้บ่อยฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกมาแน่ๆนะฮะในช่วง 2-3 วันนี้แหละแล้วก็ มุมดาวเกี่ยวกับ ขายค้าขายนะฮะช่วงนี้มันมีเรียกว่ามีเกณฑ์หลุดนะครับ หลุดคือไม่ใช่แบบหลุดตัวเลขนะฮะเพียงแต่ว่า ทอนเงินผิดลูกน้องบริวาร ส่งของผิดนะครับมันจะ ผิดพลาดด้วยตัวส่วนบุคคลนะครับฉะนั้นช่วงนี้มีสมาธิในการทำงานนิดนึงนะฮะมุมดาวความรักนะครับในช่วงนี้มีดวงของการไปไหนมาไหนด้วยกันนะฮะทั้งโสดและไม่โสดช่วงนี้มีกิจกรรมทำอะไรด้วยกัน หรือมีกิจกรรมไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับเป็นพิเศษแล้วก็ผลลัพธ์ต่างๆหรือผลงานต่างๆไหว้วานให้ช่วยสำคัญเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ สุขภาพร่างกายนะครับเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะอย่างนี้เรียกว่าต้อง save เรื่องของสุขภาพดีๆฮะ นอนไม่พอป่วยไข้ไม่สบาย มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะฮะส่วนคนที่มี วัยสวครับอันนี้โรคประจำตัวมาแล้วนะฮะ ใครที่มีโรคประจำตัวต่างๆอยู่ๆมันก็ปะทุ หรือกำเริบเสบสารได้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วก็ เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับระยะนี้ มีดวงป่วยก็ไม่สบายเล็กๆน้อยๆฉะนั้น save ร่างกายดีๆนะฮะมีดวงป่วยไม่สบายแล้วก็มีดวงเหนือเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีเรื่องไม่สบายใจร้อนใจแต่ว่าเดี๋ยวก็ช่วยเคลียร์ได้นะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆฮะวันนี้ใบหน้าแต่งหน้าแนวเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับโอเคครับต่อมาชาวราศี สิงห์นะฮะกิจกรรมภารกิจ คนราศีสิงห์ช่วงนี้เด่นนะครับเรื่องของภารกิจงานการเดินทางการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการทำงานเชิงรุกในทุกมิติ ช่วงนี้คนราศีสิงห์ผลงานต่างๆก็ถือว่าน่าพอใจมีดวงการเดินทางด้วยนะฮะ ดาว3ดวงอยู่ตำแหน่งการเดินทางก็จะมีการเดินทางปุบปับฉับพลัน เดินทางพิเศษนะครับหรือเดินทางไปไหนมาไหนที่เราไม่คิดว่าจะไปเฉยครับช่วงนี้มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเรื่องการเดินทาง คือบางทีวางแผนอะไรไว้ จะมีการเปลี่ยนแผนหรือว่ามีอะไรที่มันแทรกด่วนเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ต่อมา มุมดาวใน ระยะนี้ครับถ้าต้องเดินทางเผื่อเรื่องเอกสารนะฮะมันมีดวงหลุดตกหล่น ลืมเอกสารหรือว่าลืมของลืมกระเป๋านะฮะลืมนู่นนิดหน่อยมันก็จะเสียหายนะครับบางทีมันทำให้ทริปนั้นมีปัญหานะครับโอเคนะเรารู้ดวงล่วงหน้าจะได้ป้องกันไว้ แล้วก็เรื่องของเงินทองครับคนราศีสิงห์ช่วงนี้ จะมีการใช้เงินมากกว่าปกตินะฮะถ้าเราเตรียมการไว้นะฮะเท่าไหร่ก็ตามมันจะเพิ่มขึ้น 10-20% นะครับอันนี้เผื่อไว้เลยนะนั่นก็ให้รู้ไว้นะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันจะสูงกว่าปกติ ไม่คิดว่าจะซื้อเฉยเลย หรือบางที เรากะว่าจะซื้อนะฮะแต่ไม่ได้ซื้อหรือเปลี่ยนสเปคไปอย่างอื่นนะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงแผน ระหว่างวันเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยฮะ แล้วก็เรื่องของการค้าขายนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะค้าขายมีกำไรมีลูกค้าเก่าๆกลับมาก็ให้ชื่นใจหน่อยเพราะว่าลูกค้าเก่าๆบางทีก็ ทำให้เรารู้โอเคคนสินค้าหรือว่า product เรามีคุณภาพนะฮะอย่างน้อยโอเคแล้วกันผมดูเรื่องของการเงินพอหมุนได้แต่รายจ่ายบ้านครอบครัวนะฮะจะสูงขึ้นเป็นพิเศษก็ต้อง save นิดหนึ่งนะฮะเรื่องของความรักนะครับของราศีสิงห์ ระยะนี้มีดวงเกื้อกูลกันนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ มีโอกาสจะใกล้ชิดกับคนที่เราคุยอยู่นะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในระยะนี้มีดวงเสริมกันนะครับก็พึ่งพาในเรื่องต่างๆได้มีโอกาสทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเป็นพิเศษฉะนั้นคนราศีสิงห์ ช่วงนี้ดวงความรักก็ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะครับสิ่งสำคัญในช่วงนี้อย่างนึงคือสุขภาพร่างกายฮะระวังป่วยไม่สบาย มีโรคเจ็บไม่เจ็บตัวอุบัติเหตุอุบัติภัย หรือไม่ก็เข้าของเครื่องใช้นะฮะสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังเขาเรียกฟาดเคราะห์นะฮะเคราะห์แทนที่จะเจอที่ตัว กลายเป็นเข้าของเครื่องใช้ฉะนั้น ระวัง เรื่องของการเดินทางการไปไหนมาไหนแล้วก็ลืมของไว้นะครับ แล้วก็ต่อมา เรื่องของ แต่เรื่องความรักนิดนึงฮะในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าดวงแฟนเสริมฉะนั้นพอพึ่งพาหรือวานให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะแต่สุขภาพร่างกายอย่างนะฮะที่ต้องเตือนคือโรคประจำตัวครับทุกเพศทุกวัยนะฮะโรคประจำตัวอีกอย่างนึงคือเรื่องของท้องผูกท้องเสียนะครับ เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ระวังป่วยไม่สบายนะฮะมีดวงป่วยกายหรือใจ อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันทำให้เราห่วงกังวลนะฮะฉะนั้นดูแลใกล้ชิดนิดนึงครับเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นทูโทนสองสีโงเ่เฮงเด่นใบหน้าแต่งหน้าแนวสะอาดสว่างสบายตาฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับต่อมาครับชาวราศีกันย์ ภารกิจนะครับในช่วงนี้คนราศีกันย์ ดาวเกี่ยวพันกับเรื่องการเดินทางระยะสั้นมาแน่ๆนะฮะ อาจจะมีการเดินทางปุบปับฉับพลัน เดินทางไปในที่ที่เราไม่คิดว่าจะได้ไปอยู่ๆก็ได้ไปเฉยเลยหรือกะไม่ได้เดินทาง แต่อยู่ๆมีคนมานัดด่วนนะฮะแสดงว่าความเปลี่ยนแปลงผันผวนในเรื่องการเดินทางในช่วงวันนี้ หรือวันสองวันนี้นะครับมีความผันผวนแน่ อย่างที่บอกไม่คิดว่าจะได้ไปก็ไปเฉยครับ แล้วก็เผื่อเวลานะฮะคนราศีกันมันจะมีเรื่องของการเลท ไม่เราเลทกับคนที่เรานัดเลทนะฮะ ฉะนั้นก็ดูเรื่องเวลาดีๆนะฮะ ไปช้าไปสายหรือเส้นทางที่ไปหรือสถานที่ที่ไปนะฮะเตรียมความพร้อมเตรียมแผนในใจไว้ก่อน แล้วก็แต่ข้อดีของคนราศีกันคือถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามในดวงมีคนช่วย ฉะนั้นเดี๋ยวก็แก้ได้นะฮะใครทำงานวันนี้ถือว่าผลงานน่าพอใจนะ ผลงานต่างๆแต่ถ้าใครไม่ทำงานวันนี้การเดินทางต้องระวัง ต่อมาครับเรื่องของเงินทองนะครับ ค่าใช้จ่ายในระยะนี้ จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับรถนะฮะค่าใช้จ่ายกับรถมันก็ ไม่ใช่แค่น้ำมันนะฮะบางทีรถเสียนะครับหรือมีปัญหาเรื่องอะไรกระจุกจิกจิกนะครับมันเหมือนมีอาการเล็กๆส่งสัญญาณบอกแล้วว่าเดี๋ยวเตรียมใช้ตังค์ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของยานพาหนะนะครับหรือว่ารถเกียร์เฉี่ยวชนนะครับดูเรื่องประกันดีๆประการต่อมาครับ มุมดาวเกี่ยวกับท่านที่มีโอกาสนะครับจะทำหรือจะไปไหนเป็นพิเศษนะฮะก็ถือว่าทำเรื่องสำคัญของตัวเองได้นะฮะเผื่อมีกิจกรรมอะไรของส่วนตัว สามารถทำเคลียร์จัดการได้แต่ค่าใช้จ่ายช่วงนี้มันเป็น เรื่องของบ้านและครอบครัวนะครับเนี่ยช่วงนี้จะมาหรือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจะใช้จ่ายช่วงนี้เยอะหน่อยก็ safe ดูแลตัวนี้เอานะฮะแล้วก็ขายที่ค้าขาย วันนี้ขายดีฮะมีโอกาสทำกำไรพิเศษลูกค้ามาใหม่ๆมา พอจะคาดหวังนะฮะเรื่องของลูกค้าได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของดาวความรักนะครับคนที่โสดครับช่วงนี้มีดวงคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาฮะนี่ต้องระมัดระวังเอานะแล้วก็ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในระยะนี้ มันมี อารมณ์ขุ่นๆนะฮะไม่เราก็เขาอารมณ์ร้อนมันก็จะ ขุดคุยหรืออาจจะมีเรื่องนะครับคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันฉะนั้นช่วงนี้เบรกนะฮะ ใครสักคนอารมณ์ขึ้นอีกคนต้องเบรกด่วนเพราะว่ามันจะบานปลาย บางทีทะเลาะทั่วไปจบสวยๆงามๆก็มีแต่ว่ารอบนี้ถ้าทะเลาะมันบานปลายนะฮะมันคนละเรื่องเลยนะคือ ทะเลาะด้วยเรื่องเล็กนะฮะมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ก็ระมัดระวังเรื่องนี้เอาเรารู้ดวงแล้วเราต้อง safe ดีๆนะ แล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ใครที่1เรื่องน้ำหนักตัวจะเพิ่มนะครับข้อ2มีดวงเกี่ยวกับอาการปวดขาเข่าข้อนะฮะแล้วก็ภูมิแพ้ท่านในวัยสวครับ อาหารและอากาศจะทำให้ป่วยนะฮะอาหารก็เนี่ยท้องผูกท้องเสียกรดไหลย้อนนะฮะอากาศก็เป็นหวัดเป็นไข้ฉะนั้นช่วงนี้ร่างกายจะ บอบบางนิดนึงฮะ safe นิดนึงนะครับแล้วก็ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆฮะใบหน้าแนวจัดเต็มนะฮะช่วงนี้ได้เลยอยากจัดเต็มแล้วก็แต่งหน้าอีกอย่างนึงคือตรงข้ามเลยคือแต่งแบบธรรมชาตินะครับจะดีเป็นพิเศษครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามครับโชคดีมีความสุขนะฮะเดินทางปลอดภัยครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ